เคลมอีกแล้ว ล่าสุดสดสดร้อนๆเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เพจหนึ่งของกัมพูชาได้มีการลงภาพการต่อสู้ของช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์พร้อมกับแปะธงชาติกัมพูชา ช้างเผือกได้กลายเป็นนักมวยกัมพูชาไปแล้วหรือ เกิดอะไรขึ้นในเรื่องนี้ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ ล่าสุดสดสดร้อนๆเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีเพจเพจหนึ่งของกัมพูชาที่มีชื่อว่าคุณคแมไลท์ได้มีการลงภาพการชกเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หรือว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยเป็นการต่อสู้กันระหว่างช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์กับชินอุชิโกชิ ซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างมวยไทยและเทควันโด โดยการต่อสู้ดังกล่าวใช้กติกาแบบคาราเต้ ก็คือห้ามต่อยหน้าและห้ามใช้ศอก แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ รูปภาพในวิดีโอทางเพจได้มีการใช้ธงชาติกัมพูชาในลักษณะที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้ นอกจากนี้ทางเพจยังได้เขียนข้อความกำกับไว้ด้วยว่า ศิลปะการต่อสู้ของเขมรวงเล็บนักมวยไทย วี เอส เทควันโด ซึ่งจริงๆแล้วช้างเผือกเป็นคนไทยแล้วก็เป็นนักมวยไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็ไม่น่าแปลกใจแล้วก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เหตุการณ์แบบนี้ได้เกิดขึ้น โดยเฉพาะในประเด็นของมวยไทยที่ทางกัมพูชาต้องการจะบอกว่าศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทยนั้นถูกลอกเลียนมาจากการต่อสู้ของกัมพูชาที่เรียกว่าคุณคัมแม ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับทางกัมพูชาก็มีความพยายามที่จะโปรโมทการต่อสู้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโบกาตอ ซึ่งทั้งการต่อสู้แบบคุณคแมหรือว่าโบกาตอ กัมพูชาก็มักจะอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดของมวยไทย ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องราวนี้นะครับ ต้นไม้ที่คนไทยรดน้ำพรวนดินดูแลเอาใจใส่จนเติบใหญ่และให้ดอกให้ผล จนคนทั้งโลกรู้จักและชื่นชมกับมวยไทย แต่พอถึงเวลาอยากได้ก็เอาธงมาแปะแบบนี้ มันก็ไม่น่าจะโอเคสักเท่าไหร่ ถ้าทางกัมพูชาต้องการจะโปรโมทศิลปะการต่อสู้คุณคแม หรือว่าต้องการเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้แบบคุณคแม กัมพูชาก็สามารถทำได้เลย โดยการสร้างนักมวยออกไปต่อสู้ยังต่างประเทศ แต่การเอาของที่มีอยู่ในมือคนอื่น แล้วบอกว่าของชิ้นนั้นเป็นของตัวเอง ก็น่าจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเท่าไหร่ ทั้งนี้นะครับทางด้านความคิดเห็นของชาวกัมพูชาก็ยังมีส่วนหนึ่งว่าการแปะธงแบบนี้มันไม่ถูกต้องแต่ว่าบางส่วนก็แสดงความคิดเห็นในเชิงว่า ถึงแม้ว่านักกีฬาคนนี้จะเป็นคนไทยแต่ว่าการต่อสู้นั้นเป็นการต่อสู้แบบเขมร เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดูสักนิดนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกซึ่งเป็นความคิดเห็นจากแอดมินเพจได้มาปักหมุดความคิดเห็นนี้เอาไว้ เขาบอกว่า ภูมิใจที่จะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัวของเขมรถึงแม้ว่าจะเป็นนักกีฬาไทยก็ตามเพราะที่มาของมวยไทยก็คือศิลปะการต่อสู้ของเขมร ขนาดคนจีนยังยอมรับเลยว่าคนไทยก๊อปปี้มาจากเรา ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับ ซึ่งก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปจากแอดมินเล็กน้อยนะครับ โดยเขาบอกว่า ตื่นได้แล้วแอดมินทำไมคุณถึงพูดว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ของเขมร นี่มันเป็นนักกีฬาไทยพูดแบบนี้คนจะดูถูกแอดมินได้นะ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ทางแอดมินเพจก็ได้มาเขียนตอบกลับนะครับเขาบอกว่า ต้องขอโทษด้วยเพราะฉันเข้าใจว่ามวยไทยนั้นมาจากศิลปะการต่อสู้ของเขมร ขนาดคนจีนยังยอมรับเลยแล้วทำไมชาวกัมพูชาถึงจะไม่ยอมรับล่ะ ฉันก็แค่เจตนาดีแต่อาจจะใช้ถ้อยคำที่ไม่ถูกต้อง ความคิดเห็นต่อไปที่ได้เข้ามาตอบกลับแอดมินเพจนะครับเขาบอกว่า คุณเขียนอะไรแบบนั้นคนไทยเห็นคงขำตาย ความคิดเห็นต่อไปที่เข้ามาตอบกลับท่านนี้เขาบอกว่า มวยไทยไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ของเขมรใช่เราควรยกย่องศิลปะการต่อสู้ของเขมรแต่นี่มันน่าละอายต่อเพื่อนบ้านที่หาว่าเขาลอกเลียนแบบ แต่ว่าถ้าจะคิดแบบคุณถึงแม้ว่าพวกเขาจะก๊อปปี้แต่ก็ทำได้ดีกว่าอีก ความคิดเห็นต่อไปชาวกัมพูชาท่านนี้ก็เข้ามาสนับสนุนแอดมินเพจนะครับเขาบอกว่า ไทยก็คือไทยเขมรก็คือเขมรมันไม่เห็นจะแรงตรงไหนเลยกับการที่บอกว่านี่เป็นของเขมร มาอีกสักความคิดเห็นหนึ่งที่ได้เข้ามาตอบกลับแอดมินชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า ของเขมรก็คือของเขมรน่าอายมากที่เขียนอะไรแบบนั้น นี่พวกเราไม่สามารถหานักมวยแข็งๆมาต่อสู้ได้ใช่ไหมเลยต้องมาเขียนอะไรแบบนี้มันน่าอายอะไรที่เป็นของเรามันก็เป็นของเรา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันรู้ว่านี่คือการต่อสู้ของเขมรแต่ว่านี่คือนักกีฬาไทยแล้วเอาธงของเราไปแปะไว้มันจะอายชาติอื่นฉันรู้ว่านี่คือการต่อสู้ของเขมร ความคิดเห็นต่อไปครับ คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้คนไทยเป็นคนต่อสู้แล้วสิ่งนี้ก็จะโชว์ให้กับฝรั่งดูและพวกเขาก็จะคิดว่าคนเขมรนั่นแหละที่ก๊อปปี้เขามา ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า พวกคนที่บอกว่าอายคนไทยแล้วคนไทยล่ะอายเขมรบ้างไหมพวกคุณอย่าเกาะขาโจร ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวกัมพูชาสองท่านสามท่านนะครับได้เข้ามาตอบกลับ ท่านแรกเขาบอกว่า พวกนั้นบางทีอาจจะเป็นคนเวียดนามก็ได้คนเวียดนามตอนนี้รู้จักภาษาเขมรดีและสามารถโจมตีเขมรบนโซเชียลได้ ความคิดเห็นต่อไปที่ได้เข้ามาตอบกลับเขาบอกว่า พวกเราดูตัวเองกันก่อนเถอะประกาศตัวว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการต่อสู้แต่ส่งออกไปก็แพ้หมด นี่ต่างหากที่เป็นเรื่องที่เราควรอาย ผู้คนในโลกต่างก็ตกหลุมรักศิลปะการต่อสู้มวยไทยของพวกเขาไปหมดแล้ว ลองหันกลับมามองที่ตัวเองสิมันน่าอายไหมที่อวดอ้างว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านการต่อสู้แต่ว่าไม่มีนักมวยคนไหนที่โด่งดังระดับโลกเขาจะหัวเราะเยาะใส่เอา หลังจากนั้นมีชาวเขมรท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเขาบอกว่า มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเพลงต้นฉบับถูกนำมาดัดแปลงยังไงมันก็ยังเป็นเพลงของเราซึ่งมันสามารถฟ้องร้องได้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะทำแบบนี้กับการต่อสู้ของเขมรได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า มรดกของบรรพบุรุษแต่ว่าเราเองนั่นแหละที่ดูแลไม่ได้ เมื่อพวกเขาใช้ศิลปะการต่อสู้ของบรรพบุรุษพวกเขาพวกเราก็กลับมาตะโกนว่านี่เป็นของเรา ความคิดเห็นต่อไป นี่เป็นศิลปะการต่อสู้ของเขมรแต่นักมวยเป็นคนไทย ความคิดเห็นต่อไปชาวกัมพูชาท่านนี้ก็ได้เข้ามาแก้ตัวให้ทางแอดมินเพจนิดนึงนะครับโดยเขาบอกว่า ทางแอดมินเขาแค่จะบอกว่านี่เป็นศิลปะการป้องกันตัวของเขมรคนไทยเอาของเขมรไปและคนเขมรก็ไม่รู้ว่าของเขมรคืออะไร ความคิดเห็นต่อไป เทควันโดเมื่อเจอกับศิลปะการต่อสู้ของเขมรนั้นก็เทียบไม่ได้นี่ยังไม่มีเข่าไม่มีศอกนะ ความคิดเห็นต่อไป ยังไงมันก็คือศิลปะการต่อสู้ของเขมรถึงแม้ว่าไม่ใช่นักมวยเขมรก็ตามของของเรายังไงก็เป็นของของเรา ความคิดเห็นต่อไป ถ้าคุณเขียนว่ามวยไทยเจอกับเทควันโดจะไม่มีใครเชื่อใช่ไหมว่ามวยไทยก๊อปปี้เขมร ความคิดเห็นต่อไป ศิลปะการต่อสู้เขมรนั้นมีอยู่จริงแต่นี่เป็นนักมวยไทยถ้าคนไทยเห็นเขาจะดูถูกเรา ความคิดเห็นต่อไป ในเรื่องกีฬาการต่อสู้อย่าเอาไปเล่น ผมแสดงความคิดเห็นกับคนต่างประเทศเท่านั้น ถ้าซ้อมในเมืองไทยก็เรียกว่ามวยไทยแต่ถ้าซ้อมในต่างประเทศก็เรียกว่ามวยเขมร เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก สามสี่ ความคิดเห็นนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า เขมรทำสิ่งนี้ไม่ได้อย่าอวดเยอะเลยประเทศไทยมีพรสวรรค์ ความคิดเห็นต่อไป ก่อนแอดมินจะโพสต์ก็คิดให้ดีๆเพราะแบบนี้ไงคนไทยจึงชอบพูดว่าพวกเราชอบไปขโมยพวกเขา ความคิดเห็นต่อไป นี่เป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของเขมรแต่นักสู้เป็นคนไทย เราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นนี้ท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าเป็นศิลปะแบบเขมรจริงๆสามารถฆ่าคนให้ตายได้เลยนะ ครับผมและนั่นก็เป็นบางส่วนของความคิดเห็นจากชาวกัมพูชา จากเรื่องราวในวิดีโอดังกล่าวนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับ Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ